ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับหนุ่มนั่งรถไฟโวยหลังถูกจับได้ว่าแอบเนียนไปนั่งที่เสียเงินโพสต์โดยสมาชิกชื่อคุณล่องลอยสุขใจ
อืม บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สอง มกราคมนะคะ
ลักษณะก็คือรถไฟสายหัวลำโพงเชียงใหม่ชายคนหนึ่งถูกจับได้ว่าแอบมานั่งผิดประเภท
คือมานั่งในที่เสียเงินทั้งๆที่ตัวของชายคนนี้เนี่ยถือบัตรขึ้นรถไฟฟรีค่ะ
ไม่หน้าที่เขาก็บอกให้มานั่งเออมึงเงียบ แค่นั้นมันก็หมดเรื่องแล้วถ้ามันไม่มีกูก็ไม่ได้ว่าอะไร ครับก็บอกแล้วมันเต็มที่จริงครับ พี่นั่งตามตามสิทธิ์ของพี่เลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นนายตรวจตั๋วรถไฟเข้ามาเชิญตัวให้ไปนั่งตามตั๋วแต่ชายคนนี้ทำเนียนไม่ยอมลุกออกไปยังอยู่ที่เดิม และมีเสียงคนที่นั่งแถวนั้นพูดเสริมการทำงานของนายตรวจทำให้ชายคนนี้หันมาตะโกนต่อว่าให้เงียบ
เออมึงเงียบ
อ้างว่ามีคนแนะนำให้มานั่งตรงนี้
ทำไม เออไม่มึงเงียบกูเสียภาษีทุกทั้งปี เออมึงเสียภาษีเปล่า เสียแต่นั่งแบบนี้ เออเสียภาษีมึงก็เงียบเดี๋ยวมึงก็รู้แล้วว่าเสียภาษีมึงพากูไป เออ ไปพาไปดิ ง่าย พาไปดิ
พอคนนั่งแถวนั้นบอกนะฮะว่าคือสนับสนุนฝั่งนายตรวจ เจ้าตัวบอกมีคนอ้างมีมีคนแนะนำให้มานั่งตรงนี้บอกให้คนอื่นเงียบ ชายคนนี้ยังพูดต่อนะฮะว่าเสียภาษีทั้งปี ต่อว่าว่าเสียภาษีหรือเปล่า ก่อนจะเดินออกไปด้วยอาการเหวี่ยงเนี่ยนะฮะ
เขาก็บอกให้มานั่งเออมึงเงียบ ทำไม เออไม่มึงเงียบกูเสียภาษีทุกทั้งปี เออมึงเสียภาษีเปล่า เสียแต่นั่งแบบนี้
คนเข้าไปดูเป็นแสนในเวลาเพียงสามชั่วโมงส่วนใหญ่ก็แน่นอนคาดหมายได้นะครับต่อว่าตำหนิพฤติกรรมของชายคนนี้
ตำหนิ
ซึ่งคนที่โพสต์ระบุนะครับว่าเจ้าหน้าที่เขาพูดจาสุภาพมาก
ค่ะ
แต่ชายคนนี้กลับบอกว่าเจ้าหน้าที่พูดจาไม่สุภาพ
แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับการเสียภาษีนะคะเพราะคนเขาก็เสียภาษีกันทั้งประเทศค่ะ
นั่นแหละฮะ แล้วดูเราก็เห็นสุภาพนะฮะ
ค่ะ
เอา